Yeah. อย่าเพิ่งกดส่งไปชวนเพื่อน อย่าไปหลงคำลวงโฆษณาชวนเชื่อก็เขาบอกมาว่าดีก็เขาบอกมาว่าจริงก็เขาหลอกมันก็ดีหมดทุกเรื่องเขาอ้างสรรพคุณก็มันถูกด้วยแหละคุณใช้แล้วหายทันทีเนี่ยมันมีไหมล่ะคุณต้องรู้เท่าทันคนเรามีค่าเท่ากันอันไหนที่มันเกินจริงโทรมาร้องเรียนกัน1556ยกหูแล้วก็กดอย่านิ่งเฉยโฆษณาถ้าเรารู้ว่ามันปลดยับยั้งช่วยลดให้กระชับสิวฝ้าหายชะงักอาหารเสริมเนี่ยก็มีดูดีๆกันนะครับเพราะอาหารไม่ใช่ยาไม่อาจโฆษณาว่ารักษาบำบัดคุณศัพท์ไม่ใช่ยาถึงมีคนรับรองว่ามันดีแน่นอนแต่ถ้าไม่มีอย.มันก็คือหลอกกันมาโฆษณาบอกว่ากินแล้วจะผอมผิวขาวสิวหายแนะนำไม่ได้สอนนะเอะอะก็บอกว่าของมันต้องมีก็ทำมันดีขนาดนี้คงไม่ต้องมีแล้วมั้งหมอเนี่ยโฆษณาบอกว่ากินแล้วจะหมวยเราจะสูงเราจะสวยทำได้ไม่ต้องขอนะฉับไวทันใจ top grade ให้เธอเลยเป็นพิเศษแต่อย.เขายังไม่ขอเลยอย่าหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อโฆษณาอัปเกรดตามเวลาเขาใช้ประโยชน์ผ่านสื่อวิทยุโทรศัพท์โซเชียลขายกันเป็นซีเรียลบางคนในหมดเป็นหมื่นนะคนไทยมีน้ำใจช่วยกันช่วยดูช่วยฟังปลุกทุกคนให้ตื่นนะโฆษณาอะไรที่มันเกินจริงบอกไปว่าเราไม่อินให้มันไปขายที่อื่นนะ
หากพบสื่อที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสม เกินจริง ผิดกฎหมาย แจ้งร้องเรียนมาได้ที่ ศูนย์คอลเซ็นเตอร์ กสทช. 1200